สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านกันเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ก็ก่อนจะไปรับชมแนวทางนะคะของวันที่ 25 เนาะแอดก็ขออภัยกับงวดที่แล้วนะคะเพื่อนจ๋าขออภัยด้วยจริงๆเนาะหลุดทั้ง 3 ตัวเด่นเลยนะคะ 2 งวดแล้วนะคะที่หลุดทั้ง 3 ตัวเด่นเลย ก็น่าแปลกนะคะ สูตรนี้เข้าต่อเนื่องมานานมากนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วช่วงนี้เริ่มหลุดแอดก็เลยต้องปรับเปลี่ยนนะคะ เอาอีกสูตรหนึ่งที่ไม่ค่อยหลุดนะคะ กลับมาใช้อีกทีหนึ่งนะคะ คือตัวนี้คือสามารถฟันไปได้เลยนะคะ ที่ช่วงหนึ่งที่แอดฟันให้นะคะ ที่ว่าฟันธงว่าตัวนี้มาตัวนี้มานั่นแหละสูตรนั้นแหละที่แอดนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งย้อนหลังกลับไปนะคะย้อนหลังกลับไปเนาะก็เข้า4งวดด้วยกันแล้วนะคะ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 5 หลังจากที่เขาหลุดนะคะ ก็ไม่รู้จะเข้าไม่เข้านะคะ ก็พิจารณากันเอาเด้อเพื่อนๆจ๋างวดที่แล้วเราหลุดงวดนี้เราอาจจะเข้าก็ได้นะคะ ไม่มีใครรู้เนาะเอาแอดขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ คือมันเหมือนกับว่ามันตีลังกานะคะอ่ะ โอเคอ่ะสั่นนิดนึงอ่ะกระดึงกระดึงเลยอ่ะมาดูกันนะคะว่า2ตัวบนนะคะว่าแอดจะให้ที่ตัวไหนบ้างนะคะ และ3ตัวตรงโต๊ดเราจะเข้าไหมนะคะ จากที่3ตัวโต๊ดเราไม่มานานแล้วนะคะ ก็มาดูกันวันนี้เราจะได้ไม่ได้เราจะปังไม่ปังนะคะ ก็อ่ะวันนี้ต้องปังสินะคะอ่ะตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นงวดวันที่ 25 เดือนพฤษภา65นะคะ กับหวยลาวพัฒนาของเรานะ ตัวเด่นนะคะแอดให้ไป3ตัวเด่นนะคะ3ตัวเด่นเนาะตัวเด่นก็จะมีที่เด่น4นะคะ เด่น9เด่น2นะ เด่น4เด่น9เด่น2นะคะ ส่วน นะคะ ส่วนอีกตัวที่แอดติดไว้ให้ก็คือเลข5นะคะใครยังชอบหลัก5ใครชอบหลัก5ก็เผื่อมี5โผล่มานะคะ ก็แอดก็เจาะให้5 3คู่นะคะ ก็ในนี้แหละก็นะคะ พิจารณากันเอาเนาะส่วนตัวที่น่าจะวิ่งรูดนะคะแอดฟันไปที่4นะคะ รอง9นะคะ4รองที่9นะคะ เนาะ หรือใครจะนำตัวเจาะนะคะไป ใช้เป็นแนวทางก็ได้นะคะก็ได้เนาะแอดว่าต้องมาแหละนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีคู่ไหนบ้างนะคะ6กับ9ระวังกันด้วยแล้วกันเนาะเราไม่รู้เขาจะมาที่6หรือที่9นะคะ จากสูตรการคำนวณได้มาแบบนี้นะคะ คู่แรกก็จะเป็นที่91นะคะ94 98นะคะ21 2442 นะคะ 2662 จะมาไหมนะคะเดี๋ยวแอดจะเน้นให้อีกทีนึงนะคะว่าตัวไหนที่แอดชอบแล้วก็จากสูตรนะคะที่มันมาค่อนข้างเด่นนะคะเพื่อนๆจะเนาะก็พิจารณากันเอาเนาะส่วนในชุดกันแอดขอกันให้นะคะกันเบิ้ลเพราะว่าเลขประกบกับเลขเด่นมันชนกันเพื่อนๆจ๋าแอดว่ามันอาจจะมีเบิ้ลงวดที่แล้วแอดว่าอาจจะมีเบิ้ลนะคะ ชุดกันงวดที่แล้วแอดว่าอาจจะมีเบิ้ลเบิ้ลมาจริงๆนะคะ แต่มาเบิ้ลที่22ก็ขออภัยด้วยไม่เข้านะคะถ้ามาแบบนี้ก็หาย น็อกเหมือนกันนะคะชุดกันนะคะที่เลขเบิ้ลก็จะเป็นที่99 9966นี่แหละนะคะถ้าใครชอบเลขเบิ้ลนะคะก็ติดไว้ด้วยนะคะ9966เนาะ96และ86นะคะ86เนาะ นะคะตัวที่ แอดคิดว่ามันจะกลับหัวนะคะน่าจะเป็นเดี๋ยวขอ นี่แป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นที่ ปากกามันสีไม่ค่อยเข้มอะค่ะเพื่อนๆจ๋า ปากกาก็พังแล้วนะมีแต่แนวพังๆเนาะ พังเหมือนแอดเลย <laughs> นะคะอ้าว มาดูที่ตัวเน้นนะคะเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วก็ลืมไปแล้วนะ4 กับ 9นะคะ4 กับ 9เนาะที่แอดเน้นๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเน้นวิ่งรูดนะคะ4 กับ 9เนาะนะคะที่ชอบเลยนะคะถ้าสูตรนี้ไม่หลุดนะคะเข้ามาแล้ว4งวดนะคะจากที่หลุดไปนะเข้ามา4งวดนะคะ ก็งวดนี้เป็นงวดที่5นะคะถ้าจะเข้าต่อเนื่องนะคะเป็นงวดที่5น่าจะเป็นเลข4นะวิ่งรูดที่4นะคะลอง9เนาะหรือจะมาที่9นะคะก็พิจารณากันเอาหรือจะวิ่งรูดทั้ง4ทั้ง9นะคะถ้าชื่นชอบเนาะคุณเพื่อนจ๋ากับสายวิ่งสายรูดเนาะ ส่วนตัวเจาะตัวเน้นนะคะตัวเจาะตัวเน้นนะ แอดชอบไปที่นะคะ94 24 54นะคะ แล้วก็ 98 ขออภัยค่ะเพื่อนๆจ๋าช่วงนี้ คนติดไข้หวัดกันเยอะนะคะเยอะมากเลยเนาะ นะคะส่วนเลขเบิ้ลนะคะเลขเบิ้ลก็จะมี 9966 เด้อเพื่อนๆจ๋านะ แล้วก็นี่แหละนะคะก็พิจารณากันเอาเนาะส่วนที่เน้นๆก็ตัวนี้นะคะตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่แอดชอบนะ คะส่วนเบิ้ลใครชอบเบิ้ลก็ 9966 แล้วกันนะคะ 9966 เนาะ หรือจะมาตัวเดิมเหรอ22น่าจะไม่มาหรอกมั้ง22นะคะน่าจะนะคะถ้าเป็นเบิ้ลเนาะเพราะว่าตัวประกบกับตัวเด่นมันชนกันที่หลัก9 2ตัว นะคะชนกันที่หลัก9 2ตัวนะคะก็ให้ดูก็ได้นะคะนี่หลักประกบของแอดนะคะหลักประกบของแอดเนาะ ก็จะเป็นนี่ 9 0 1 2 นะคะ แต่อันนี้มันเป็นเลขไม่ชนนะคะไม่ชนแอดก็เลยตัดทิ้งไปนะคะสำหรับสูตรนี้เนาะ สำหรับตัวเด่นนะคะ ก็จะมีเด่นนี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นที่เด่น4นะคะ เด่น4เนาะเด่น4นะคะ ก็จะเป็นที่เด่น4เนาะ ก็เลยนะคะ ก็เลยไม่ไอ้นี่นะคะไม่รู้ว่ามันจะมาที่ตัวไหนนะคะ แต่ตัวประกบนะนี่แหละนะคะ ถ้าไม่หลุดนะเพื่อนๆจ๋าถ้าไม่หลุดนะ ก็น่าจะเข้าที่หลัก4และหลัก9นะคะ น่าจะเข้าที่หลัก4และหลัก9เนาะส่วนตัวประกบก็อย่างที่เห็นนะคะ คือเลข9ที่แอดโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ถ้าใครคำนวณเป็นก็น่าจะดูออกนะ <laughs> คือแบบมันหมุนอุ้ยปุ้ยนะเพื่อนๆคะแอดก็เลยไม่อยากจะโชว์ให้ดูนะคะ มันหมุนอุ้ยปุ้ยเนาะ <laughs> หมุนอุ้ยปุ้ยนะคะ เสียงหัวเราะหมุนอุ้ยปุ้ยแอดก็เลยแบบให้ดูแค่นี้ก็พอนะคะ เดี๋ยวสับสนกันอีกนะคะ เดี๋ยวสับสนกันเนาะ อ่ะ ส่วนนะคะใน3ตัวนะคะ3ตัวก็จะมี9 4 2นะคะ 4 9 6นะคะ4 5 1เนาะ นะคะสำหรับแนวทางรวมของเรานะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เนาะ ตัวเลขของเราเข้าดีอยู่นะคะ ทั้งลาวสามัคคีและลาวกาชาดนะคะเพื่อนๆจ๋าสำหรับใครที่ออกไป ก็เสียดายด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ดูนะคะ สามัคคีกับกาชาดนะคะ ช่วงนี้เนาะแอดปรับสูตรนะคะ เข้ามาติดต่อกัน 3-4 วันแล้วนะคะ ยังไม่หลุดนะคะ ก็ใครที่อยู่กับแอดตลอดแอดก็ยินดีด้วยเลยนะคะ ยินดีด้วยเนาะนะคะ ก็ช่วงไหนมันหลุดก็ไม่ต้องตามแต่ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ <laughs> วันนี้แอดก็บองบองอีกแล้วนะคะอ่ะก็เน้นทั้ง3คู่นี่แหละนะใครชื่นชอบก็ตามนะคะ ให้น้อยสุดแล้วนะ3ตัวนะคะ3ตัวนะคะ ให้น้อยที่สุดแล้วนะคะ ช่องอื่น20คู่ก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะคะ <laughs> นะคะอ่ะ3คู่ก็พอ3ชุดก็พอนะคะ ถ้ามันจะเข้าทำยังไงมันก็เข้า ถ้ามันไม่เข้าก็ถือว่าซื้อขนมแล้วไม่ได้กินเนาะเพื่อนๆจ๋าก็ตามนิดๆหน่อยๆก็พอนะคะ เอาพอได้ลุ้นกันนะคะ ไม่ต้องเอาให้ตัวเอง อะไรนะเขาเรียกให้ตัวเองแบบ จะให้เรียกว่าอะไรอะ ไม่ต้องเอาให้ตัวเองแบบเหมือนกับว่าทำให้ตัวเองทุกข์นะเพื่อนๆจ๋าเอาพอได้ลุ้นก็พอนะคะนะ ก็ยังไงก็ขอให้ตัวเลขในกระดานนี้มันออกมาแล้วกันนะคะแอดทำเต็มที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วหลุดงวดนี้ต้องถอนทุนคืนนะคะกำไรยัดใส่กระเป๋าด้วยเด้องวดนี้นะคะ ก็ตัวเน้นก็นี่แหละนะคะ ที่แอดคิดว่านะคะ คิดว่าถ้าใครยังชอบในหลักหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวแอดดูอีกทีสิ ถ้าใครยังชอบในหลักหนึ่งเนาะเพื่อนๆจ๋าคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะคะ อยู่คุยกันก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ หลักหนึ่งมันไม่มีโผล่นะคะ เลขหนึ่งเนาะแล้วก็หนึ่งก็มาหลายครั้งแล้วนะคะ เนาะแต่เลขประกบมันมาที่เลขหนึ่งนะคะแอดก็เลยติดไว้ให้เนาะใครชื่นชอบก็ ตามละกันเนาะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ตัวเลขก็ค่อนข้างมีเยอะเยอะอยู่เนาะเยอะอยู่นะคะ9 10 11 12 12 คู่นะคะ กันเบิ้ลแล้วก็กลับหัวให้นะคะ ตัวที่คิดว่าจะมานะคะแอดก็เลยกลับหัวให้เนาะมันก็เลยค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าตกที่หลัก 9 นี่ก็กลัวกลับหัว 9 เป็น 6 อย่างนี้แหละ 6 กับ 9 มันตัวเดียวกันนะคะ แต่ในสูตรเป็นเลข 9 นะคะ ในสูตรเป็นเลข 9 ก็น่าจะเข้าที่ 9 ไหมนะคะ ก็พิจารณากันดูแล้วกันเนาะอ่ะ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ หยิบยกคู่ไหนตัวไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเลยแล้วกันนะคะ ชอบก็แคปหน้าจอไว้ไม่ชอบปล่อยผ่านจ้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในแนวทางต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆ ทุกคอมเมนต์ดีๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ